สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กนะครับที่เน้นราคาคุ้มค่าเลย ราคาประหยัดหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว มาให้รู้จักกันสำหรับ HP สิบสี่ เอส ตัวนี้นะครับ จะมีสเปคเป็นยังไงบ้างไปชมกันต่อเลย HP สิบสี่ เอส มาพร้อมกับบอดี้สีบรอนซ์เงินทั้งตัว จะมีขอบจอด้านในเท่านั้นที่เป็นสีดำ จอภาพขนาด สิบสี่ นิ้ว Full HD พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี ซี เอช ดี เอ็ม ไอ เอส ดี Card Reader สำหรับสเปคเครื่องรุ่นนี้มีดังนี้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Athlon สามร้อย ยู กราฟิก เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ Vega สาม Display หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว Full HD RAM ขนาด แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ Storage เป็น เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก โอ เอส เป็น Windows สิบ แท้ ประกัน สอง ปี On-Site Service น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด กิโลกรัม HP สิบสี่ เอส รองรับการใช้งานได้หลากหลาย ใช้งาน Office Word Excel PowerPoint ใช้งานทั่วไป เล่นอินเทอร์เน็ต หาข้อมูลออนไลน์ ใช้งานดูหนังฟังเพลง ดูวิดีโอสตรีมมิ่ง เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับ Windows สิบ แท้ ใช้งานได้ทันที HP สิบสี่ เอส เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว เน้นใช้งานปกติทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูหนังฟังเพลง หรือว่าเอาไปทำงานออฟฟิศนะครับ อย่างเช่น Word Excel PowerPoint ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลย ได้แรม แปด กิก เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก ถือได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่คุ้มค่าจริงๆ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น พกพาสะดวกสบายมากๆ
Come back to me. Come back to me. Come back to me. Come back to me.